สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเอลนีโญและลานีญาคู่พี่น้องสุดป่วนแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก ถ้าพร้อมแล้ว let the show begin.
ทำไมวันนี้รถติดขนาดนี้สงสัยต้องเดินไปละมั้ง ฝนก็จะตกอีก โอ้ย ฝนตก แย่แล้ว
ฝนตกเหรอ แย่จังเลย ในข่าวบอกว่าลานีญาจะทำให้ฝนตกมากขึ้น
หืม ลานิญาเหรอ อ๋อ
สวัสดีน้องๆ วันนี้พี่น้ำฝนก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญา ในอดีตชาวประมงในเปรู สังเกตว่าทุกๆ สองถึงสาม ปี น้ำทะเลบริเวณชายฝั่งจะอุ่นขึ้นผิดปกติ และมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้กับเทศกาลคริสต์มาส จึงได้ตั้งชื่อตามความเชื่อทางศาสนา เพื่ออ้างถึงพระเยซูในวัยเด็ก ส่วนลานีญาเป็นปรากฏการณ์ตรงกันข้าม จึงตั้งชื่อว่าลานีญาหรือเด็กผู้หญิงในภาษาสเปนครับ
และนี่คือที่มาของชื่อเอลนีโญและลานีญาสองพี่น้องแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก
เรามาดูข้อดีของลานีญาต่อประเทศไทยกัน ลานีญาคือเมื่อลมค้ามีความแรงมาก จนพัดน้ำอุ่นส่วนใหญ่ซึ่งอุดมไปด้วยความชื้นมาที่บ้านเรา ฝนจึงตกมากขึ้น
ต่อไปเป็นเอลนิโญสลับกัน เอลนิโญคือเมื่อลมค้าอ่อนแรงลงทำให้ลมตะวันออกพัดน้ำอุ่นส่วนใหญ่ออกไปทางตะวันตก บ้านเราจึงแห้งแล้งมากขึ้นนั่นเอง
เอาล่ะ หนูจะสรุปเรื่องเอลนีโญและลานีญาแบบง่ายๆให้ฟังนะคะ ทั้งสองเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ตรงข้ามกัน ซึ่งเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน และส่งผลต่อสภาพอากาศทั่วโลก เอลนีโญคือภาวะที่ผิวน้ำทะเล บริเวณแปซิฟิกตะวันออก มีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้เกิดความแห้งแล้งในหลายพื้นที่ รวมถึงประเทศไทยด้วย ส่วนลานีญาคือภาวะที่ตรงกันข้าม คือผิวน้ำทะเลเย็นลงทำให้ไทยมีฝนตกมากกว่าปกติ และมีแนวโน้มเกิดน้ำท่วมได้ เนื่องจากสภาพอากาศบ้านเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ ทั้งร้อนจัดและน้ำท่วม เราต้องรับมือให้ถูกจุดนะคะ
ถ้าเจอเอลนีโญแปลว่าแล้งจัดและร้อนมาก เราทุกคนต้องประหยัดน้ำที่สุด ไม่ปล่อยน้ำทิ้ง และเกษตรกรควรเลือกปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย แต่ถ้าเป็นลานีญาแปลว่าฝนเยอะ และเสี่ยงน้ำท่วม เราต้องรีบเตรียมกระสอบทรายและแพ็คกระเป๋าฉุกเฉินให้พร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเจอภาวะร้อนหรือท่วม การติดตามข่าวสารและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดของเราค่ะ
ในที่นี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจและตระหนักถึงเหตุการณ์เอลนีโญและลานีญามากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้หนูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Fuego! ไฟ เอลนีโญมาแล้ว น้ำอุ่นพัดมา จากตะวันตก ความร้อนคลุมฟ้า Ay qué calor ลมขาที่อ่อนแรงไม่พัดขึ้นฝั่งความสมดุลและพังโลกเริ่มไม่เท่าเดิม หากว่าน้ำลานีญาเธอกลับมา น้ำเย็นพุ่งขึ้นฝนตกในเขตร้อนมากมาย ต้องระวังตัว que emoción ช่างน่าตื่นเต้น El Niño y la Niña เต้นรำไม่หยุด คู่สลับขั้วของมหาสมุทรแปซิฟิกรุ่มร้อนหรือช่ำเย็น หมุนเวียนไป La danza del océano ที่เราต้องเรียนรู้